ติ๊กตอกตอกตอก ติ๊กตอกติ๊กติ๊ก ตอกติ๊ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคน วันนี้มาพบกับกิจกรรม เคลื่อนไหวและจังหวะ
เคลื่อนไหวและ
สัปดาห์นี้นะคะ เรายังเรียนอยู่ในหน่วยของสุขานิสัยที่ดี
ใช่ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ที่กำลังรุนแรงเลยนะคะ แล้วก็เด็กๆก่อนออกจากบ้านนะคะ หรือว่าเข้าบ้านมาก็ต้องล้างมือให้เรียบร้อย แล้ววันนี้เรามีอะไรมาฝากเด็กๆคะครูอ้อม
อ่าวันนี้นะคะคุณครูทั้งสามท่านนะคะก็มีกิจกรรมนะคะเกี่ยวกับการเต้นสู้โควิดมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ
เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วลุกขึ้นมา แล้วก็เต้นไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ
ชูมือขึ้นไปตรงๆแล้วลดแขนลงโยกซ้ายโยกขวา ชูมือขึ้นไปตรงๆแล้วลดแขนลงโยกซ้ายโยกขวา อย่าเอามือสัมผัสดวงตา
อย่าเอามือสัมผัสดวงตา
โยกซ้ายโยกขวาแล้วล้างมือไวๆ
ถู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 
พามือเข้าไปในครัวส้มตำแซ่บนัวมะละกอคกสาก พามือเข้าไปในครัวส้มตำแซ่บนัวมะละกอครกสาก อย่าเอามือสัมผัสที่ปาก
อย่าเอามือสัมผัสที่ปาก
มะละกอครกสากแล้วล้างมือไวๆ
ถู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 
พามือนั้นไปขุดดินอยากมีผักกินพรวนดินรีบปลูกพามือนั้นไปขุดดินอยากมีผักกินพรวนดินรีบปลูกอย่าเอามือสัมผัสจมูก
อย่าเอามือสัมผัสจมูก
พรวนดินรีบปลูกแล้วล้างมือไวๆ
ถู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 
พามือไปจับอะไร พวกเราจำไว้อย่าเอามือเข้าปากพามือไปจับอะไร พวกเราจำไว้อย่าเอามือเข้าปากแค่ขี้มูกขยี้ตาอีกต่างหาก
ใครขี้มูกขยี้ตาอีกต่างหาก
โควิดระบาดล้างมือไวๆ
ถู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 
จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงเต้นสู้โควิด เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ย ในช่วงนี้นะคะ สถานการณ์ยังค่อนข้างระบาดรุนแรงมากในจังหวัดลพบุรี จึงทำให้เรายังไม่สามารถมาเจอกันได้ในช่วงนี้นะคะครูกิฟต์
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ คุณครูก็รณรงค์นะคะ ให้เด็กๆล้างมือบ่อยๆนะคะ สวมแมสก่อนออกจากบ้าน แล้วก็เข้าบ้านมาก็อย่าลืมฉีดแอลกอฮอล์หรือว่าน้ำสบู่ เพื่อว่ามือของเราก็จะได้สะอาดนะคะ
ค่ะและเด็กนะคะในเมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ส่งคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักนะคะ มาฝากคุณครูด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูทั้งสามคนต้องขอตัวไปล้างมือกันก่อนนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเมย์ด้วยนะคะ